หลังจากที่พวกเราโดนหลอกเรื่องเทมาหมาดๆเราก็คิดว่าพวกเราเนี่ยมีความสามารถที่จะรู้ได้แล้วว่าเราเนี่ยจะโดนหลอกเรื่องอะไรในโลกอินเทอร์เน็ตบ้างครับ แต่ล่าสุดมันมีเรื่องที่ออกมาพูดถึงกันเกี่ยวกับเรื่องหนังเรื่องหนึ่งที่มีชื่อเรื่องว่า The Blind Side ที่จะต้องทำให้เราช็อกไปอีกครั้ง และจะต้องถามตัวเองว่านี่มันมีเรื่องอะไร ที่เป็นเรื่องจริงบนโลกใบนี้บ้าง เพราะว่าล่าสุดครับ อดีตนักกีฬา NFL หรืออเมริกันฟุตบอลที่มีชื่อว่า Michael Oher ได้ออกมายื่นคำร้องกว่า 14 หน้าตามที่ ESPN ได้ลงข่าวไว้ เขาได้บอกไว้ว่าไอ้หนังเรื่อง The Blind Side เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลย และเขาเนี่ยไม่เคยถูกรับเป็นลูกบุญธรรมจากครอบครัว Touhy เหมือนที่บอกไว้ในหนังด้วยซ้ำสุดท้ายคือเขาไม่เคยได้เงินจากเรื่องเรื่องนี้เลยสักบาทเดียว เรื่องนี้มันทำให้เราฉงนมาก แล้วก็เริ่มสงสัยแล้วเพราะเมื่อก่อนครับ คุณจำได้หรือเปล่าว่าหนังอเมริกันเนี่ยจะชอบมีหนังคนผิวสีที่กินใจมากเลย เนื้อเรื่องเนี่ยจะชอบแบบว่าบอกถึงความลำบากเล่าถึงชีวิตใน hood เติบโตมา แล้วก็จบลงด้วยแบบว่าตอนจบที่แบบเศร้าๆอ่ะ ตึงใจกินใจอ่ะแบบเนี้ย
My boy RJ finally got off those drugs and started making straight A's. He starts medical school in the fall.
ซึ่งหนังอะไรพวกนี้ครับ จะเทียบไม่ได้เลยกับหนังที่ได้รับรางวัล Oscar ที่มีชื่อเรื่องว่า The Blind Side ที่ออกมาให้เราได้ชมกันในปี 2009 เว้ย หนังเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูกัน จะติดตามชีวิตนักอเมริกันฟุตบอลที่มีชื่อว่า Michael Oher ครับ Michael Oher เนี่ยลำบากมากเลย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ไม่พร้อม สมองของเขาที่ไม่พร้อม การเรียนรู้ของเขาที่ไม่พร้อมเนี่ยแต่ว่าพระเจ้าให้ความสามารถเขามาอย่างหนึ่งคือความสามารถทางด้านการเล่นกีฬานั่นเองครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็ดำเนินไปให้เราได้เห็นความลำบากของชีวิตของ Michael Oher ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวของเขา เรื่องที่เขาเรียนไม่ค่อยเก่ง จนกระทั่งเขาได้มาเจอครอบครัว Touhy ครอบครัว Touhy ที่เป็นครอบครัวรวยโคตรๆอยู่แล้วครับ ครอบครัวนี้จะมาเริ่มสร้างความสัมพันธ์ สนิทกับ Michael Oher สุดท้ายครับรับมาเป็นลูกบุญธรรม สอนเล่นอเมริกันฟุตบอล สนับสนุนในการเล่นอเมริกันฟุตบอล สนับสนุนในการเรียนต่อ และในที่สุดสุดท้ายหนังจะจบลงด้วยการที่ Michael Oher ของเรา ได้ไปเป็นนักอเมริกันฟุตบอล NFL เลยนะเว้ย โห ซึ้งโคตรๆดูจบน้ำตาจะไหล แต่เป็นไงล่ะครับ วันนี้ Michael Oher บอกแล้วไม่จริงเลย Michael Oher ครับได้ยื่นคำร้องต่อศาล 14 หน้าเนี่ยเขาได้พูดไว้ว่าอะไรรู้ไหมเขาได้บอกไว้ว่าตอนที่เขาอายุ 14 ที่ได้รู้จักกับครอบครัว Touhy เนี่ยจริงๆอ่ะชีวิตเขาไม่ได้ลำบากขนาดในหนังขนาดนั้นครับเขาไม่ได้แบบว่า homeless ไม่มีบ้านอยู่ จริงอยู่ครับที่ครอบครัวของเขานั้นค่อยๆ ถูกสถานพินิจรับเลี้ยงไปทีละคนทีละคนเพราะบ้านแย่มากๆ ครอบครัวแย่มากๆ แต่เขาเนี่ยได้ไปอยู่บ้านเดียวกับเพื่อนของเขาที่โผล่มาในหนัง แต่โผล่มาในหนังแค่นิดเดียวเท่านั้นเองโดนตัดบททิ้งไปหมดเลยจนกระทั่งได้มาเจอครอบครัว Touhy เนี่ยแหละแล้วเขาก็ไม่ได้เรียนไม่เก่งครับไม่ได้เล่นบาสเล่นบอลไม่เก่งเขาเป็นนักกีฬาอยู่แล้วสมัยนั้นแหละแล้วเขาก็เรียนพอใช้ได้ แต่อาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่าบกพร่องทางความรู้อะอย่างไรก็ตามหลังจากเขาเจอครอบครัว Touhy ครับ เขาได้อยู่ด้วยกันจริงครับจนกระทั่งเขาอายุ 18 พอเขาอายุ 18 เนี่ยอยู่ดีๆครอบครัว Touhy เนี่ยมีเอกสารมาให้ไมเคิลเซ็นและไมเคิลนั้นก็เซ็นสัญญาไปโดยคิดว่าสัญญานั้นอ่ะเกี่ยวกับสัญญาการที่จะรับเขาเป็นลูกเลี้ยงทันใดนั้นเองครับย้อนเวลามา 20 ปีเขาโดนหลอกมา 20 ปีเลยนะทุกคนเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้เองครับที่เจ้าตัวเพิ่งได้มารู้ว่าเอกสารที่เขาได้เซ็นไปตอนอายุ 18 นั้นไม่ใช่เอกสารรับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมครับแต่เป็นเอกสารยินยอมให้ครอบครัว Touhy ดูแลสินทรัพย์ของเขาทั้งหมดเลย ซึ่งในรัฐเทนเนสซีที่พวกเขาอยู่กันเนี่ยการจะเซ็นสัญญาดูแลสินทรัพย์ให้ยกการดูแลสินทรัพย์ให้ท่านอื่นให้ผู้อื่นดูเนี่ยครับมันจะต้องบอกได้ว่าบุคคลผู้นั้นครับมี disability หรือมีความบกพร่องบางอย่างไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้ร่างกายเป็นออทิสติกหรืออะไรประมาณนี้ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไมเคิลไม่เคยมีความบกพร่องทางเรื่องอะไรเลยเขาปกติดีเว้ยและปัจจุบันครับไมเคิลต้องการเอาตัวเองออกจากสัญญานี้เพราะว่าอะไรครับรู้หรือเปล่าว่าไอ้ครอบครัว Touhy ครับเอาสัญญาการดูแลทรัพย์สินทั้งหมดนี้เพื่อไปทำอะไรครอบครัวนี้ใช้สัญญานี้เพื่อไปติดต่อกับ Fox ครับ Fox ค่ายหนังเพื่อที่จะสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาหนังเรื่อง The Blind Side พร้อมทั้งดัดแปลงครับดัดแปลงเนื้อหาในหนังเพื่อที่จะทำให้ไมเคิลดูแย่ลงก่อนที่จะมีครอบครัวพระเจ้าประทานมาช่วยเขาไว้เรื่องนี้เนี่ยไมเคิลได้บอกไว้ว่ามันทำให้ผู้เล่นใน NFL ทั้งหมดมองหน้าเขาเปลี่ยนไปหมดเลยคุยกับเขาเปลี่ยนไปหมดเพราะคิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาจุดๆนี้ได้ด้วย skill ของเขาแหละเขามาจากเส้นสายที่มาจากคนขาวให้คนขาวช่วยเรื่องนี้มันก็แย่อยู่แล้วแต่มันแย่ไม่เท่าความจริงที่ว่าทางครอบครัว Touhy ครับไปเซ็นสัญญากับ Fox ที่จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ 25% จากรายได้ทั้งหมดจากหนังให้กับครอบครัวทั้ง4คน 4 คนมีใครบ้างพ่อแม่ลูก ลูก2คนพี่น้องกันที่เราเห็นในหนังเรื่อง The Blind Side นะครับแต่ไมเคิลไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆสักบาทเดียวกับหนังเรื่องนี้เพราะน้องไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ปัจจุบันครับไมเคิลไม่เคยได้เงินสักบาทถึงแม้ว่าหนังเรื่อง The Blind Side จะชนะรางวัล Oscar และทำรายได้ไปกว่า 9,000 ล้านบาทไทย มันน่ากลัวแล้วคิดดูว่าไอ้ครอบครัว Touhy ที่มีเงินมากมายอยู่แล้วเนี่ยอย่างบาปทำทำไมวะไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องทำเรื่องนี้หลังจากหนังเรื่องนี้ออกไปพวกเขาเนี่ยได้ทำหนังสือเขียนหนังสือออกมาขายด้วยนะแล้วหนังสือนั้นนะรายได้แบ่งกันเหมือนเดิมครับแบ่งกันแค่พ่อแม่พี่น้อง ไมเคิลไม่ได้สักบาทเดียวเรื่องนี้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องที่ทำให้โลกอินเทอร์เน็ตตกใจและเราต้องมาถามตัวเองแล้วแม่งมีหนังกี่เรื่องที่กูเห็นมาที่บอกว่าแม่งสร้างจากความจริงแล้วจบแบบนั้นจบแบบทำให้เรากินใจอะ ที่แม่งไม่ใช่เรื่องจริงมั้งวะ แต่คดีมันก็ยังไม่จบลงแค่นั้นเรื่องยังไม่จบลงแค่นั้นตอนนี้เขากำลังสู้กันอยู่เว้ยครอบครัว Touhy เองทางตัวพ่อที่มีชื่อว่าชอน Touhy ครับเขาก็ได้ออกมาบอกไว้ให้สัมภาษณ์ไว้พัง Daily Memphian เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะบอกไว้ว่าเขาเนี่ยเสียใจมากๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาเนี่ยทำทั้งหมดไปเพราะว่ามันเป็นแบบว่า procedure มันแบบว่ามันต้องทำอะนะ มันเป็นเรื่องที่ต้องทำอะนะแล้วพวกเขาได้เงินประมาณ 70,000 เหรียญเองจาก ช่วงเวลาทั้งหมดที่ผ่านมาจากหนังเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ยินดีนะถ้าเกิดว่าต้องการจะยกเลิกสัญญานี้นะแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งเงินกันเดี๋ยวก็จะให้เงินไป 500,000 บาทก็แบ่งกัน5คนไงครอบครัวเขา5คนไมเคิลอีกคนนึงหารกันก็ 500,000 บาท ใช่ไหมโอเค ได้วะหนังทั้งเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไมเคิลทั้งนั้นเลยนะเว้ย มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี้ด้วยซ้ำเข้าใจไหม แล้ว โอ้โห คนคนหนึ่งมันเลวครอบครัวหนึ่งมันจะคิดแผนการชั่วร้ายเลวร้ายอะไรได้ขนาดนี้แต่ปัจจุบันยังสู้กันอยู่แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าจะมาสืบสาวราวเรื่องให้จบเมื่อจบคดี มันไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อทุกอย่างที่เห็นในอินเทอร์เน็ตไม่ได้แล้วเราเชื่อทุกอย่างในหนังที่เห็นไม่ได้แล้ว Rush Hour เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย MIB นี่เรื่องจริงหรือเปล่า Tokyo Drift ที่สร้างมาจากเรื่องจริงหรือเปล่า ผมไม่เชื่อแล้วเนี่ย